สวัสดีครับ NutSuwannate Train นะครับ ก็วันนี้พาชมขบวน 634 ผ่าน ดอนเมืองยามดึกนะครับ นะครับ รถจากทำการเป็น GA หมายเลข 4538 นะครับ ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีนะครับ วันที่ 22 ธันวาคม 66 ครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับว่า ตอนนี้นะครับก็ยังมีรถไฟวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ โดยจะเป็นขบวนนี้เป็นรถสินค้าขบวนที่ 634 บึงพระแม่น้ำครับ Freight Train number 634 from บึงพระ to แม่น้ำ ก็ตอนนี้ปัจจุบันนะครับรถไฟก็ได้ ย้ายไปวิ่งข้างบนแล้วนะครับ แต่ว่าทางข้างล่างก็ยังคงใช้งานอยู่นะครับสำหรับรถสินค้าแล้วก็รถพิเศษต่างๆนะครับ นี่ครับก็ ยามดึกผ่านมาพอดีครับเลยได้มาเจอและถ่ายมาให้รับชมกันครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆเพียงหนึ่งขบวนครับ ลาไปก่อนเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ